ต่อหน้าอย่างลับหลังอย่างพอลับหลังบอกว่างานบ้งอย่างงี้ใช่ไหมนี่ประเด็นเรื่องนี้ใช่ปะที่ทุกคนกำลังแบบ เป็นคำถามกันแล้วเป็นดราม่ากันใช่ไหม อ่ะ ฉันขอพูดอย่างนี้ว่าเธอ ไม่ว่าใครไม่ว่ายาย A ยาย B ยาย C ยาย D ยาย E ยาย F ยาย G ทุกคนอะ สมมติเราซื้อตั๋วไปดูอะมันไม่ใช่แค่ตั๋วเข้างานเว้ย มันคือบินข้ามทวีปไปเลยนะบินข้ามน้ำข้ามทะเลไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามนะพอไปถึงหน้างานเนี่ยมันมีความรู้สึกว่า ถ้ามันดี มันก็เป็นสิทธิ์ของผู้บริโภคว่าดี ถ้ามันไม่ดี มันก็เป็นสิทธิ์ของผู้บริโภคในทั้งนี้ทั้งนั้นนะมันขึ้นอยู่กับว่า ไม่ดีจริงหรือเปล่าหรือดีจริงหรือเปล่าแต่ถ้ามันไม่ดีจริง เขาพูดแบบ นี่มีความรู้สึกว่ามันไม่ใช่เกี่ยวกับเรื่องหน้าอย่างหลังอย่างหรืออะไรอันนี้ไม่รู้นะไม่รู้เขาหมายถึงใครหรืออะไรนะแต่ผมกำลังจะพูดว่าเราเสียเงินอ่ะกี่แสนหลายแสนนะ ทุกคนเข้าใจไหมมันหลายแสนนะเว้ยมันไม่ใช่แค่แบบไม่กี่แสนเพราะฉะนั้นน่ะผมว่า มันไม่ใช่ point เลย point คือมันดีจริงไหมไม่ดีจริงไหม point คือ การจัดการงานดีจริงไหมไม่ดีจริงไหมนั่นคือสำคัญไม่ใช่เพราะว่า ต่อหน้าอย่างลับหลังอย่างหมายความว่าไงต้องชมเหรอถ้ามันไม่ดีเขาก็คงว่าไม่ดีอันนี้ผมสำหรับผมนะผมไม่รู้เขาพูดถึงใครกันอะไรกันนะแต่ถ้าสมมติว่าคนคนนึงจะไปสมมติไปดูงานงานนึงจะบริโภคสิ่งสิ่งหนึ่งถ้าเขาออกมาแล้วรีวิว หรือพูดถึงอะถ้ามันไม่ได้เกินความเป็นจริงหรือมันอยู่ในขอบเขตของ สิ่งที่พูดได้อะ มันผิดอะไรอันนี้ผมตั้งคำถามนะมันไม่ได้ผิดอะไรสำหรับผมคือมันไม่ใช่เรื่องที่ต้องคิดเยอะเลยอะมันเป็นเรื่องง่ายๆอะเป็นเรื่องปกติธรรมดา นึกออกปะ ถ้าไม่ดีเขาคงไม่มีเจตนาว่าจะเอาแสงเอาซีนขนาดนั้นหรอกก็มันแน่นอนอยู่แล้วเขาเป็นถ้าสมมติเป็นคนที่พวกเราคิดจริงๆ ก็คือเขา content creator หมายความว่าเขาถ่าย vlog ถ่ายคลิปถ่ายอะไรถ้าทำดีเขาก็จะชื่นชมคุณเองอะถ้าทำไม่ดีอะเขาคงไม่อยากมาด่าเอาแสงเอาซีนให้ตัวเองหรอก เก็ตปะ มันไม่ต้องอันนี้ผมสำหรับผมมันไม่ใช่ขนาดนั้น ถูกไหมคุณแอนเขาไม่ได้พูดนะว่าหมายถึงใครประเด็น แต่คนไป ตีความกันแบบออกข่าวกันเยอะอยู่นะ <laughs>